อะไรมาเนี่ย เราต้องกินไหม
ศักดิ์ศรี กินทำไมอ่ะ
ไปดูที่มันมาหรือยัง ขยำขยำเลย พี่เร็วๆเดี๋ยวมันมา
เฮ้ยดูดู ดูดูตรงนู้นดูนู้นเผื่อมันจะมาทางนี้ ไว้เหมือนเดิม
เ
ชุดไม่พร้อมก็ไม่บอกโอ้
พี่ค่อยไปนั่ง
ออ
เฮ้ย
กินนี่ต่อเลยเหรอ
ของใครพี่
ไม่รู้ มันถึงมาวางเพะพี่เฮ้ยยารับมือพี่เละหมดเลยเนี่ย
มันโดนแกะเดี๋ยวไม่ขยำอ่ะ
กล่องมันแตกเปล่า
บอกตรงแล้ว พี่ทำเอง
เขียนว่าอะไร
แฟนคลับเยอะเราอะ
ฉันทำหนูเยอะมากขนมเยอะแยะ
เนี่ย
สุขสันต์วันเกิดนะคะลูกสาวที่รักจากคุณพ่อปัญญานิรันดร์กุล
อ๋อ
เดี๋ยวแสดงว่าเค้ก
ตาเขาซื้อเค้กให้ลูกสาวน้องน้ำตาลไง
อ้าว
อ๋อเอ้า
นี่ไง
เป็นน้ำตาล
แสดงว่า เค้กนี่ไม่ใช่แฟนคลับตุ๊กกี้ส่งมา
เขารู้ใช่เค้กเขารู้
ไปทำเขาทำไมเท่ง ไปทำทำไม ไอเนี่ยอิจฉาตลอด ไปทำทำไมเนี่ย
โอ้ตายแล้วไม่ยุ่งเกี่ยวด้วย
โอ้ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ทำไมทำอย่างนี้พี่เท่ง
ชุดเครื่องนอนพรีเมียร์ซาติน แว็กซี่พาวเวอร์ออยล์น้ำมันอเนกประสงค์ บอสนี่สีสเปรย์และเคมีก่อสร้าง ผ้าเบรกเอ็มโก้โรเทค X Series รถจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟีโน่ My Fino My Experience ช่วงยามาฮ่าสปอร์ตลีดเดอร์
พอแล้วมั้ง จะตายอยู่แล้วเนี่ยและตอนนี้นะครับผมอยู่ที่มหาวิทยาลัยปทุมธานี พร้อมแล้วไปเลย เย้ ตานะครับน้องๆสี่ท่านมีลูกกุญแจนะครับถูกกฎกติกาเหมือนเดิมและเกมนี้ชื่อเกมว่าล้อหมุนลุ้นประตู เย้ กติกาง่ายๆนะครับเราจะมีฟุตบอลยักษ์น้องๆต้องหันหน้าชนกันดอกบอลปุ๊บนะครับหมุนตัวหนึ่งรอบห้ามใช้มือนะครับแล้วก็ผ่านอุปสรรคของเราไปเรื่อยๆนะครับพอเลยเส้นแดงขาวนะครับทำยังไงก็ได้ฮะให้ฟุตบอลลูกนี้นะครับลงไปในตะกร้าภายใน1 นาทีนะครับทีมไหนนะครับประตูได้มากที่สุดรับเงินรางวัลไปนะครับทีมแรกนะครับทีม Y1 Yes ชื่ออะไรครับ ชื่อน้องเอ็มครับน้องเอ็มนะครับชื่ออะไรครับ
น้ำยาวครับ
ระหว่างแข่งถอดวิกด้วยนะครับ Y1 พร้อม yes ไปครับ ไปครับไปก็ ไป สี่ครับเข้าไปเข้า เข้าไปเข้าเข้าไปเข้า หมดเวลาครับทำไปได้5ประตูครับทีมต่อไปทีม Y2 ครับ yes ชื่ออะไรครับ
ตั้มครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อโหน่งครับ
เฮ้ย พร้อมแล้ว yes ไปครับไปครับ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ หนึ่งสองครับเร็วโอ้ อ้าวไปครับ ไม่เข้าครับ ไปแล้ว ได้ไม่ได้ได้ไม่ได้ มาครับต่อเลย เร็วไอ้ทองไอ้น้อง หมดเวลาครับวายสองทำไปได้1ประตู และทีมวายสองนะครับรับ gift set ไปคนละ1ชุดนะครับจากอาจารย์วิบูลย์นะครับพุ่มพูนสวัสดิ์รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยนะครับปทุมธานีเอารับไปเลยครับ และผู้ชนะนะครับรับเงินรางวัล 10,000 บาท และต้องขอขอบคุณนะครับคุณสมชายนะครับแซ่จิวนะครับจากร้านยามาฮ่าสแควร์นะครับบริษัทปทุมธานีเอ็นเตอร์ไพรส์จำกัดขอบคุณมากครับอย่าลืมนะครับกีฬาคือยาวิเศษนะครับครั้งหน้าเจอกันที่ไหนติดตามเย้
นี่
มันมีอะไรผิดหรือเปล่าฮะ
นี่ปีใหม่ศักราชใหม่แล้วนี่นะเราก็พยายามทำภาพฉากให้สวยๆมันเหมือนมีอุปสรรคอะไรมี
แล้วมันแปลกๆเนอะ
สิ่งสกปรกอะไรเข้าไปเคลือบ
มันอยู่คนเรา มันเปลี่ยนนิสัยเปลี่ยนสันดานคนไม่ได้หรอก
นี่เรากำลังบอกว่าเรากำลังมีอะไรใหม่ๆ
มีใหม่ๆก็ต้องดูทางนู้นนี่ทางนี้มันเข้าไปไงคุณหม่ำทำไมทางนี้เขา
ใหม่มากเลย
โอ้ยผมไม่เข้าไปเลยผมมีแต่หน้าครอบครัวนั้น
เข้าไปอ่ะ ว่าก็ไม่เข้าหรอก
การแข่งขันเราดีกว่า
มาถึง
นะตรงนี้ก็สนับสนุนโดยลีโอเบี
ครับผม
ย อันนี้อะไร
เข้าสู่เกมของเราเราจะเรียกว่าอะไรดี อันนี้ถือว่าเป็นสิ่งสิริมงคลสำหรับเริ่มศักราชใหม่ปีใหม่มาเปรียบเหมือนหนึ่งแบบว่าแสงเทียนแห่งชีวิตนะเปรียบเหมือนหนึ่งของขวัญวันเกิดวันปีใหม่
เราจะเรียกว่า
Happy Birthday Happy New Year
เขาจะต้องมีจุดเทียนอย่างนี้แหละ
จุดเทียนเต็มไปหมดเลยนี่30 เล่มนะ
นะ รุ่งเรืองรุ่งเรือง
เดี๋ยวก็เป่าดับยิ่งเป่าดับก็เหมือนเป็นพรที่เราได้รับความสำเร็จ
นะฮะ
เป่ายังไงนี่ไงอุปสรรคอยู่เนี่ยมันยังมาขวางเอาไว้
อันนี้เขาเรียกว่าเชือก
เชือกฮะเอาไว้คล้องเหมือนบ่วง
เชือกทำไมฮะแล้วมัน คล้องไหนอ่ะ
เหมือนจะไปไหนก็ขอให้รู้ว่ามีภาระรับผิดชอบอยู่ที่ครอบครัว
อ๋อ
นะ
ถูกต้องคล้องไว้
แต่เป็นเชือกนี่ก็ให้ดาราเพราะว่านี่ยังสดใสอยู่
เป็นคนใส่คล้อง
แต่ถ้าหากว่าสามชาติเราก็จะใช้นี่ฮะ
ไอ้นี่เขาเรียกอะไรอ่ะ
เอ๊ะอันนี้หน้ากาก
เขาเรียกว่า
เสือมั้งฮะ
ไม่ใช่อันนี้เขาเรียกถุงน่อง
หน้ากากเสือ
รถจะใส่ยังไงฮะ
เอามาทำอะไร
เอาไปพลางหน้าฮะ
อ๋อใส่ไปที่ศีรษะคล้ายๆอย่างเงี้ย
เพราะฉะนั้นเลือกผู้ที่จะเป็นคู่เราร่วมกันเป่าเทียนชัยของเรานี่นะพร้อมเลยนะ1 2 3เชิญนะครับเอานะครับ
ไปเลยเลือกเลย เข้าไป
โอ้โห เดี๋ยว
ใครๆไปรู้พี่เทพ
เอ๊ะแบบอย่างตะกี้ที่เขาไปตุ๊กติ๊กอะไรนี่คนที่คนละครอบครัวนะไม่มีใครเลือกเลยอ่ะ
วันนี้เข้าทางเลือกแล้วเข้าทาง
เอ๊ะยังไงเนี่ยหลายสัปดาห์แล้ว
เขามองสูงกว่าโอกาสที่จะยืดได้เป่าเทียนดับได้เขาไม่ได้มองที่รูปร่างหรอกผมมีครอบครัวแล้ว
อ๋อ ไม่แล้ววันนี้อาโหน่งไม่มีใครเลือกเลยเหรออาโหน่งอาหม่ำ
ใช่ไหม น้องหมิง
อยากได้พี่แดงอะค่ะ
โอ้ยตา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 ย
อยากได้พี่เท่งร่วมงานอยากได้
คุณหม่ำครับ คุณหม่ำฮะ
พูดให้คิด
ผมเคยอ่านกงจักรดอกบัวนี่เดี๋ยวนี้มันมีของจริงเกิดขึ้นแล้วเหรอ
เมื่อของจริงเห็นกันชาตินี้นะครับเห็นตามตาด้วย
เหรอ คุณหมิงคิดอะไรหรือเปล่า
นิดนึงอะค่ะ
เห็นเป็นดอกบัวหรือเปล่า
ก็ดอกบัวสวยๆดีก็
ดอกบัวกำลังแลกแย้มอยู่
หนึ่งคนได้หนึ่งคนนะครับหนึ่งคนได้หนึ่งคนนะครับ
ใครจะยอมเสียสละ
น้องกายว่าไงจ๊ะ
ไม่มากครับ
นี่ได้มาแล้ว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 มามามา
อันนี้น้องกายอันนี้เราหน้าเรากลายเป็นอะไร
กลายสภาพ
นี่น้องกายเทพบุตรกายเป็นเทพบุตร
โอ้โหนี่พระเทพบุตรนี่
ข้างๆครูเลย
เอาแล้ว
อีกสองท่านไม่ได้คุณได้ต้องเลือกคนเดียวครับ
ต้องคนเดียวคนเดียว
ต้องคนเดียวครับ
รีบเลือกรีบเลือกนะครับ
นี่ให้เลือกจริงๆแล้วเหรอคะ
จริงครับ
เลือกเลยเลือกเลย
โอ้งั้นพี่โหน่งอะค่ะ
อ้าว อ้าว ไม่เลือกจริงเหรอ
เหมือนจะมาซื้อผักคะน้าผักคะน้าหมดหันมาเลือกกวางตุ้ง
พี่โหน่งไงโอ้เห็นสงสารพี่โหน่งไม่มีใครเลือกเลยหนูก็เลือกบ้าง
อ๋อ
ไม่เป็นไรไม่มีใครเลือกครอบครัวพี่ก็เลือกพี่
คุณหม่ำครับ
อยู่ใจเสมอ
อะไรนะ เขาเข้าบ้านยังฮะ
อะไรนะครับ
เขาเข้าบ้านยังฮะ
แค่ไปมองเฉยๆไม่เข้าครับ
ครับ
แล้วเราก่อนเลยเราก่อนเลยโอเคครับ
ให้กันเหรออ้าวมา
เอาก่อนนะ
เอาก่อนเลย
อิฟเลยนะ
อิฟเลย
อิฟเลยมานี่นะครับยืนคู่นี้นะฮะเอาก่อนไปนะฮะเดี๋ยวฟังกติกานะครับของน้องกายที่ใช้เชือกครับนะฮะคล้องตัวนะฮะแล้วก็ไปเป่าครับนี่มี30เล่มนี่นะฮะ1
ครับ
นาที 20เป่าให้ได้มากที่สุดถ้าไม่ไหวปุ๊บแตะมือคุณหม่ำต้องคล้องนะครับ